เจฟ ซาเตอร์โชว์ซิกแพคสุดแซบถ่าย MV RIDE OR DIE เจฟ ซาเตอร์โชว์ซิกแพคสุดแซบถ่าย MV RIDE OR DIE สุดเร้าใจขี่บิ๊กไบค์คู่รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองแฟนคลับลุ้นเคมีดีต่อใจไม่ไหวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นจนแทบอดใจไม่ไหว ล่าสุดเจฟ ซาเตอร์นักร้องหนุ่มสุดเท่ที่มาพร้อมรูปร่างแน่นเปรี๊ยะ เผยภาพ เบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงใหม่ที่ทำเอา IG สะเทือนด้วยการโพสต์ภาพตัวเองโชว์รอยสักและกล้ามแน่นๆ พร้อมแคปชั่นว่า RIDE OR DIE Aesthetic ความพิเศษของ MV นี้ไม่ได้มีเพียงรูปลักษณ์สุดร้อนแรงของเจฟเท่านั้น แต่ยังได้สาวน้อยดาวรุ่งรีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองมาร่วมแสดงบทนำคู่กัน โดยมีฉากขี่บิ๊กไบค์สุดเท่ที่เพิ่มดีกรีความเร้าใจ ทำให้แฟนคลับต่างจับตารอผลงานชิ้นนี้กันอย่างใจจดใจจ่อ เพราะเคมีทั้งสองเข้ากันมากๆ หลังจากภาพเซตนี้ถูกโพสต์ออกไปแฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นการชมรูปร่างสุดเพอร์เฟกต์ของเจฟ หรือความน่าสนใจของโปรเจกต์ใหม่ที่ดูน่าตื่นเต้นสุดๆ งานนี้ต้องบอกเลยว่า MV เพลงใหม่นี้เตรียมสร้างปรากฏการณ์ฮือฮาได้แน่นอน ติดตามชมผลงานของเจฟและรีเบคก้าได้เร็วๆนี้แฟนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด วรกมล ซาเตอร์ ไทย วรกมล ซาเตอร์ เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 1995 หรือที่รู้จักกันดีในชื่อเจฟ ซาเตอร์ เจฟ ซาเตอร์ เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย ซาเตอร์เกิดและเติบโตในกรุงเทพมหานคร โดยมีเชื้อสายไทยจีนและอังกฤษ เขาเป็นบุตรคนที่สองในครอบครัวที่มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน มีพี่ชาย2คนและน้องสาว2คน ซาเตอร์เริ่มชอบดนตรีเมื่ออายุประมาณ 9-10 ขวบ โดยส่วนใหญ่ชอบฟังเพลงแนวเมทัลเขาได้รับแรงบันดาลใจให้เล่นดนตรีจาก AC/DC และ X Japan เขาเริ่มเรียนกีตาร์โปร่งก่อน จากนั้นจึงเรียนกลองสั้นๆ ก่อนจะเลิกเรียนในโรงเรียนมัธยมต้นเขาตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆ และเริ่มเล่นดนตรีอย่างจริงจังในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เขาเรียนกีตาร์ไฟฟ้าและเปียโนก่อนที่จะเรียนร้องเพลงอย่างเป็นทางการ เขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสาธิต2ภาษา มหาวิทยาลัยรังสิต สาขาศิลปกรรมและภาษาญี่ปุ่น และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจหลังจากเข้าสู่วงการเพลงผ่านการแข่งขันทางทีวีแซเธอได้เข้าออดิชั่นที่กามิกาเซ่ภายใต้ RS Group โดยใช้เวลาฝึกฝนมากกว่า 2 ปี จนกระทั่งเขาเปิดตัวเพลงแรกของเขา Broken World ในปี 2013 เมื่อกามิกาเซ่ตัดสินใจปิดตัวลงเขาจึงย้ายไปที่ค่าย The Demo แทนและปล่อยเพลง Miss You Like Crazy และ Afraid to Say ซึ่งได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวก ในปี 2015 เขาเซ็นสัญญากับ Garden Music จนสัญญาหมดลง จากนั้นซัตเทอร์ก็ย้ายไปที่ Grand Music ในปี 2018 เขาใช้ชื่อบนเวทีหลายชื่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เช่น Jeff The Demo Jeff Demo Project และ Jeff Garden Studio